สวัสดีครับ ช่างแทนครับผมวันนี้ก็มีมีด มาเสนออีกเช่นเคยนะครับ2เล่ม ตัวนี้สเปคเหมือนกันนะครับ ฝักหุ้มหนังนะครับหุ้มไม้นะครับ มาดูใบมีดกันนะครับ ใบมีดเป็นเหล็กตะไบนะครับผมยาว 4.5 นิ้วนะครับสันหนา 3 มิล ด้ามเป็นหนังอัดนะครับผมหัวท้ายเป็นเขาควายกระชับมือครับด้ามยาว 4 นิ้ว ใช้หั่นตัดซอยเฉือนนะครับมาดูอีกเล่มหนึ่งก็สเปคเหมือนกันเลยนะครับ ใบยาว 4.5 นิ้วสันก็ 3 มิล กันด้ามทะลุเลยนะครับ ยาว โอเคครับผมใช้ในการหั่นซอยตัดเฉือนมาเทียบกันให้ดูชัดสเปคเหมือนกันไปเลยนะครับ เล่มนี้จบงานกันอยู่ที่เล่มละ550นะครับรวมส่งนี่พร้อมฝักไม้กันเลยนะครับขอบคุณ